สวัสดีครับ พบกับ เครนซิ่ง thailand นะครับวันนี้จะออกไปตรวจปจนะครับ ที่อีกจุดหนึ่งจากสายงานนะครับ ก็ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้จะต้องวิ่งไกลสักนิดนึง ถึงคิวตรวจจปแล้ว ถึงรอบนะครับถึงรอบ3 เดือนนะครับ ตรวจทีหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างทางครับว่า ไกลแค่ไหนนะครับ วันนี้จะต้องเดินทางไกลนิดนึง ก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะครับ ปรับให้มันเป็น balance ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะบางคันนะครับ รถบางคันเนี่ย ปรับแล้วก็ ยังไม่ ก็ยังกระโดดนะครับ เราต้องจอดให้รถให้นิ่งนะครับ แล้วก็ดูว่ายังคา four high อยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็มากดตรงที่ขับเคลื่อน2ล้อหน้านะครับ วิ่งรถจะได้ไม่กระตุกนะครับ กล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย เพราะว่าไม่ได้มีตัวจับนะครับ เป็นแต่ตัวจับอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้จับอยู่กับโครงรถนะครับ วางไว้เฉยๆอยู่ตรงหน้าพวงมาลัยนะครับ เป็นที่วางเอกสารผมนะครับ ผมก็ทำเป็นตัวตั้งขึ้นมาได้นะครับ ก็ชมกันยาวๆไปครับ จะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ กว่าจะถึง ตอนนี้ก็กินเวลาไป2 นาทีแล้วนะครับ ออกจากไซต์งานมา ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ พี่ๆนะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ตอนนี้ผมก็ไปเปิดช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นช่องบ่าวนินนะครับบ่าวนินคนโก้นะครับ ใครที่ยังไม่เป็นเพื่อนกับบ่าวนินนะครับ เข้าไปทักทายแล้วก็ไปคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ใต้คลิปนะครับ ก็จะมีคลิปนานาสาระแล้วก็คลิปทั่วไปครับ เป็นแนวทางของผมเองนะครับ จะทำอะไรที่ ใจนึกอยากจะทำก็ทำอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวของรถเครนก็จะ เป็นอีกแนวหนึ่งก็จะไม่เอาไปปนกันแล้วนะครับ ถ้าใครจะอยากจะดู อยากจะไปติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็เชิญได้นะครับ ซับยังน้อยอยู่นะครับ เอาไว้เพื่อนๆที่มาก็จะกลับไปหานะครับ ก็จะไปติดตามให้นะครับ อาจจะมี บ้านเล็กบ้านใหญ่ ไปช่วยเพิ่มจำนวนนะครับ เราชมกันยาวไปครับ อยู่ข้างในนี้ก็ สถานที่ทำงานที่ใหม่ ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ครับ มาเดือนหนึ่งแล้ว วันที่10นี่ก็เดือนหนึ่งนะครับ ประมาณเดือนหนึ่ง ลองดูสิครับว่าจะใช้เวลาสักเท่าไหร่นะครับ ผมจะไม่ตัดต่อนะครับ คลิปนี้ก็จะลงยาวๆไปเลย ถ้าใครเพื่อนๆท่านไหนที่ว่าคิดว่ายาวไปก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อยากให้เห็นบรรยากาศนะครับสองข้างทาง ว่า มาขับรถทางไกลนะครับ รถเครน4ล้อเนี่ย มันจะวิ่งไปไกลได้สักแค่ไหนนะครับ แต่ว่าก็ถามว่าอยากวิ่งไหมไม่อยากวิ่งครับ เพราะว่ารถมันใหญ่ แล้วก็ มันเกะกะนะครับเนาะ ทำให้การบังคับ เคลื่อนย้ายมัน อาจจะลำบากนิดนึง อยู่ในไซต์งานเนี่ยจะไม่ชอบออกไปไหนครับ ครับผม ครับกำลังออกไปครับ ครับผม ครับครับ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปถนน สุขุมวิทนะครับ ช่างที่ จะมาตรวจรถจปก็ โทรมาแล้วครับ โทรนัดกันไว้ตั้งแต่2 วันที่แล้ว วันเสาร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ ที่ 7 นะครับ เดือนมีนาแป๊บๆหนึ่งก็จะหมดปีอีกแล้ว จะถึงสงกรานต์อีกแล้ว ไวๆนะครับไวมากเลยครับ โชคดีที่ยังมีงานอยู่นะครับช่วงนี้ใครที่ ไม่มีงานก็ต้อง สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขี่ไวไม่ได้นะครับในเขตพื้นที่นี้ ลูกระนาดเยอะ8 นาทีแล้วยังไม่ออกจาก <laughs> ออกจาก จุดนี้เลยครับยังไม่ถึงไอ้ปากทางเลยนะครับ สำคัญนะครับดูให้ดีนะครับกระจก สองข้างนะครับ ก็จะมีกระจกข้างหน้านะครับไว้คอยดู รถที่จะเข้าออกนะครับธรรมดามันจะมีกล้องอยู่แต่นี้ว่า กล้องด้านซ้ายมือนะครับมัน จะส่องด้านซ้ายมือนะครับมองมันเสียไปแล้ว ติดไฟแดง ไปซ้ายมือนี่ก็จะเป็นชลบุรีนะครับ แล้วก็ขวามือนี่ก็จะเป็น พัทยา จุดนี้ ก็เป็นแหลมฉบังนะครับ เขตพื้นที่แหลมฉบัง นานๆจะได้วิ่งถนนใหญ่สักทีหนึ่ง ก็ถามว่าอยากวิ่งไหมไม่อยากเลยครับ รถใหญ่เหรอรถเครนแล้วมันหนักอะ อยากจะจอดอยู่แต่ในไซต์งานแหละสบาย สบายใจด้วย วิ่งก็สั่นไปหมดเนี่ย รถ มันเก่าแล้วมันก็ไม่นิ่มเหมือนรถใหม่ ถามว่าวิ่งได้ไหมมันก็พอวิ่งได้ครับ กล้องนี่กล้องผมนี่สั่นงอกแป๊กงอกแป๊กเลย <laughs> เส้นทางนี้ก็จะเป็นไปพัทยานะครับ ซ้ายกับขวามือ ขวามือจะไปพัทยา ระยองกรุงเทพซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเราแอบทางขวามือนิดนึงนะครับ จะขึ้นไปแหลมฉบัง จะวิ่งเส้นแหลมฉบังนะครับ รถใหญ่ก็ไม่ควรใช้ความเร็วมากนะครับเต็มที่ก็ 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ก็ โอเคแล้วครับ จะขึ้นได้ไหมนะครับขึ้นมอ <laughs> จะขึ้นมอได้ไหมนะครับ แต่ว่าขึ้นมอขึ้น ข้ามทางสะพานนะครับโอ้ยยังแรงอยู่นะครับ ยังไปแบบชิวๆนะครับโอ้โหลันเกียร์แล้ว กระตุกขึ้นไปแล้ว ส่ง change เกียร์แล้วครับที่ออโต้นะครับ ตอนนี้เขา change เกียร์แล้วมาเกียร์ 2อัดเกียร์2ขึ้นเลยครับ น่าจะเป็นเกียร์2เนาะไม่รู้ว่ามัน run ยังไง คิด นึกตามเอานะครับ <laughs> ส่งครับเหยียบส่งเหยียบส่งครับขึ้นไปแล้ว เอาหลุดครับหลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว ทีนี้เราจะชิดด้านขวามือเลยนะครับ ค่อยๆไปครับ รถใหญ่เยอะมากนะครับแถวนี้ก็ต้องระวังด้วย ก็อยากจะฝากนะครับ ถึง คนที่ขับรถนะครับเห็นรถใหญ่ รถเครนนะครับผมบอกตรงเลย อันตรายนะครับ อย่าเข้าใกล้นะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับอย่าเข้าใกล้ สุ่มเสี่ยงครับสุ่มเสี่ยง รถเครนนี่เหล็กทั้งคันเลยนะครับ อย่าเอารถกระป๋องมาใกล้นะครับขอร้อง ตอนนี้ทำเวลามาถึง14นาทีแล้วครับ จะทันไหมเอ่ย9 7 6 5ไม่ทันครับโอ้ยไม่รีบ <laughs> เข้าแอบมุมก่อน ไม่ทันนะครับ เจอไฟแดงซะก่อนเอารออีก27นาทีครับ ไม่เป็นไรรอได้ สำหรับเธอฉันรอได้ เอาแล้วก็คุยกันไปพลางๆก่อนนะครับประมาณสัก27วินาทีถึงเอาไปนู่นละ15วิแล้วครับ แต่ว่าฝั่งของกับผมเนี่ยไม่แน่ใจว่า15หรือเปล่า อ๋อมันมีโอ้โหอีกนาทีกว่า เอาผมขอสต็อปคลิปไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมา ต่อกันอีก ไปต่อครับไปต่อ ฝนตกนะครับ มันไม่ได้ฝนตกนะฮะ จะลงไปทำไมฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่จุด ที่ รถเครนรถเทรลเลอร์รถ10 ล้อนะครับหลายๆคันก็จะมาสต็อก จอดรอกันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมมองดูก่อนว่า ตรงที่เขาจะ เอารถมา test นะครับอยู่ตรงไหนนะครับ มาตรวจจปครับตรวจสลิงตรวจ ทั่วไปนะครับ ตอนตรวจผมอาจจะไม่ได้ ถ่ายให้ชมนะครับ มีรถมาตรวจอยู่แล้วคันหนึ่ง ก็น่าจะตรวจเสร็จไปแล้วแหละน่าจะไปแล้วแหละ ตอนนี้ก็ ผมเพิ่งมาถึงนะฮะ จะมองดูก่อนว่า เราอยู่ตรงไหนเอ่ย ชึบชึบชึบโอ้นั่นไงครับคันหนึ่ง จอดอยู่นู้น น่าจะตรวจเสร็จแล้วนะฮะ หรือยัง ไม่ได้ตรวจ ไม่แน่ใจ ช้าเอาขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับโอ้กินเวลาเยอะมากเกือบ20 นาทีเลย ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ จากการวิ่งมาราธอนมาเลย <laughs> ขอบคุณนะครับบ๊ายบายเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม